แล้วนี่ใครอ่ะ
เป็นอะไรมากไหมครับ
ของตกต้องมาเสียเวลาเก็บอีกเนี่ย
ถ้างั้นให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยนายต้องไปส่งฉันเพราะนายชนฉันทำให้ฉันต้องเสียเวลา
อ่าก็ได้ก็ได้ ขึ้นมาดิ
แล้วนี่รีบไปไหนปะเนี่ยไปกินกาแฟกันปะ
เอ๊ะทำไมมาช้าจัง แล้วนี่ใครอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกพอดีนางรีบอ่ะก็เลยขอติดรถมาด้วย
ไปเหอะอย่ามัวเสียเวลากับคนแถวนี้เลย